เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชีวิตถึงซับซ้อนเหลือเกิน วันนี้ก็รู้สึกไร้ทิศทาง บางทีก็เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นจนเราท้อแท้ ถ้าคุณกำลังมองหาคู่มือชีวิตที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายและประสบความสำเร็จมากขึ้น วันนี้ผมมี สิบสอง กฎทองคำจากหนังสือระดับโลก กฎเหล่านี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อชีวิตไปตลอดกาล ข้อที่หนึ่ง ยืนตัวตรง อกผายไหล่ผึ่ง นี่อาจฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ แต่ผมจะบอกว่าการปรับท่าทางของเราให้ดูมั่นใจ ไม่ใช่แค่การทำให้คนอื่นมองเราดีขึ้น แต่มันส่งผลต่อเคมีในสมองของเราด้วย การยืนตัวตรง อกผายไหล่ผึ่ง จะช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความกล้าหาญและความมั่นใจ ลองสังเกตตัวเองดูครับ เมื่อคุณรู้สึกมั่นใจ ร่างกายของคุณมันก็จะแสดงออกถึงความมั่นใจขึ้นมาเอง ดังนั้นการเริ่มต้นจากท่าทางที่มั่นใจ ก็เหมือนกับการส่งสัญญาณไปที่สมองของคุณว่าฉันพร้อมแล้ว สอง ดูแลตัวเองเหมือนคนที่คุณต้องรับผิดชอบที่จะช่วยเหลือ หลายครั้งเรามักจะดูแลคนอื่นหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของเราได้ดีกว่าตัวเราเอง กฎข้อนี้เตือนให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง และให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองให้มากพอ ทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะถ้ายังดูแลตัวเองไม่ได้ แล้วเราจะไปช่วยเหลือหรือดูแลคนอื่นได้อย่างเต็มที่ได้ยังไงครับ สาม เป็นเพื่อนกับคนที่คุยภาษาเดียวกับคุณ ข้อนี้สำคัญมากครับ การเลือกเพื่อนที่ดีเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ ลองนึกภาพดูนะครับ เพื่อนที่ดีคือคนที่พร้อมจะผลักดันคุณไปข้างหน้า พร้อมที่จะสนับสนุนคุณ ไม่ว่าคุณจะมีไอเดีย ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไร เขาก็จะคิดแบบเดียวกับคุณครับ และเมื่อคุณเริ่มไขว้เขว หรือทำผิดพลาด พวกเขาจะกล้าที่จะชี้แนะคุณ นำเสนอคุณ และดึงคุณกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ในทางกลับกัน ถ้าคุณคบเพื่อนที่ฉุดรั้ง หรือแม้กระทั่งพยายามทำให้คุณรู้สึกแย่ ความสัมพันธ์แบบนั้นมีแต่บั่นทอนพลังงานและขัดขวางความก้าวหน้าของคุณครับ เพราะฉะนั้นลองทบทวนดูนะครับว่าคนรอบข้างของคุณเป็นคนที่คอยเสริมพลัง หรือดูดพลังจากคุณไปกันแน่ จงเลือกคบคนที่ยกระดับชีวิตของคุณ ไม่ใช่ฉุดรั้งคุณให้ต่ำลง ข้อที่สี่ จงเปรียบเทียบตัวเองกับตัวคุณเมื่อวานนี้ ไม่ใช่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ในโลกโซเชียลมีเดียที่เต็มไปด้วยภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบของคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นกลายเป็นเรื่องง่าย และมักจะนำไปสู่ความไม่พอใจ นี่คือกับดักที่ทำให้เราไม่มีความสุข สิ่งที่เราควรโฟกัสที่สุดคือโฟกัสการพัฒนาตัวเอง เปรียบเทียบกับตัวเรานี่แหละ เมื่อวานเราเป็นแบบไหน วันนี้เราดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อวานเราไม่ดีตรงไหน วันนี้เราปรับปรุงตัวเองได้แล้ว การทำแบบนี้จะทำให้คุณเห็นความก้าวหน้าของตัวเองครับ และรู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไป ห้า หากคุณมีลูกควรฝึกฝนให้มีระเบียบวินัย กฎข้อนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณเป็นพ่อเป็นแม่ ควรสอนลูกให้มีระเบียบวินัยอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ปล่อยให้พวกเขาทำทุกอย่างตามใจ เพราะเด็กๆเรียนรู้พฤติกรรมจากสังคมและผู้ใหญ่ เรียนรู้จากพ่อแม่นี่แหละครับ สิ่งสำคัญคือสอนให้พวกเขารู้จักเคารพผู้อื่น มีทักษะทางสังคมที่ดี แสดงออกด้วยความเมตตา และหลีกเลี่ยงความรุนแรง การปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็กจะช่วยให้พวกเขากลายเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตอย่างมีคุณภาพ และสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ หก จัดระเบียบที่บ้านของคุณให้สมบูรณ์แบบ ก่อนที่เราจะพยายามแก้ไขปัญหาใหญ่ระดับโลก เราควรเริ่มจากการแก้ไขปัญหาที่เราควบคุมได้เสียก่อน นั่นก็คือชีวิตของเราเองครับ การจัดการเรื่องส่วนตัวให้เรียบร้อย แก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง เหมือนบ้านของคุณรก คุณก็จัดให้เป็นระเบียบ คุณจึงจะมีพลังและมีสิทธิ์ที่จะไปวิจารณ์ หรือพยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกได้ เจ็ด จงไล่ตามสิ่งที่มีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายและสะดวกสบาย จำไว้นะครับ ชีวิตมักจะเสนอทางเลือกที่ดูง่าย ได้ประโยชน์เร็ว และสะดวกสบายให้เราเสมอ แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ การเติบโตที่แท้จริงมักจะมาจากการเสียสละ การพยายามทำสิ่งที่มีความหมาย มันอาจจะไม่ได้ง่าย และต้องใช้เวลานาน แต่มันจะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณได้ ลองนึกถึงภาพการสร้างธุรกิจ มันจะต้องใช้ความอดทนมากๆในช่วงเริ่มต้น จะต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะต้องฝึกฝนอย่างหนัก อดหลับอดนอน หิว เห็นไหมครับ มันต้องใช้ความพยายาม และอาจต้องผ่านความลำบาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้น คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และชีวิตที่มีคุณค่าอย่างแท้จริงครับ แปด พูดความจริง หรืออย่างน้อยก็อย่าโกหก ความซื่อสัตย์สามารถคลี่คลายสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ การโกหก แม้จะมาด้วยเจตนาที่ดี ก็อาจนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงลบที่คาดไม่ถึง และที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น ก็เป็นส่วนสำคัญของการพูดความจริงกับตัวเองและผู้อื่นเช่นเดียวกันครับ เก้า สันนิษฐานว่าคนที่คุณกำลังฟังอยู่ อาจรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้ ฝึกฝนการเป็นผู้ฟังที่ดี การเปิดโอกาสให้คนอื่นแสดงความคิดเห็น สามารถเผยแพร่ข้อมูลอันมีค่าที่เราอาจไม่รู้มาก่อน จงเปิดใจรับฟัง และตระหนักว่าทุกคนมีความรู้และประสบการณ์บางอย่างที่เราสามารถเรียนรู้ได้เสมอ สิบ พูดให้ชัดเจน ความคลุมเครือสามารถนำไปสู่ความกังวลและความเข้าใจผิดได้ เช่น การวินิจฉัยโรคจากอินเทอร์เน็ต การพูดความคิดและความต้องการของคุณอย่างชัดเจนจะช่วยให้คุณจัดการความกังวลได้ หากการพูดของคุณเป็นเรื่องยาก คุณอธิบายได้ยาก การเขียนเป็นสิ่งต่างๆ สิบ พูดความคิดของคุณให้ชัดเจนและแม่นยำ กฎข้อนี้คือการเน้นย้ำเรื่องความชัดเจนในการสื่อสาร ความคลุมเครือในการพูด หรือการไม่สามารถระบุปัญหาที่ชัดเจนได้ จะนำไปสู่ความกังวลและความเข้าใจผิด ลองนึกถึงเวลาที่เราป่วย แต่ไม่สามารถอธิบายอาการให้หมอฟังได้อย่างชัดเจน หรือเวลาที่เรามีปัญหาทางใจ แต่ไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรากังวลมากขึ้น การที่เราสามารถพูดความคิด ความรู้สึก หรือความต้องการของเราออกมาอย่างชัดเจนและแม่นยำได้ จะช่วยให้เราจัดการกับความกังวลภายในใจของเรา และแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น หากบางครั้งการพูดเป็นเรื่องยาก คุณอาจจะหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเขียนสิ่งที่คุณนึกได้ตอนนั้นออกมา มันจะช่วยให้คุณสามารถเรียบเรียงความคิดได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น สิบเอ็ด อย่าขัดขวางเด็กเมื่อเขากำลังทำอะไรบางอย่าง กฎข้อนี้อาจดูฟังแปลกๆ แต่แก่นของมันก็คือ สอนให้เรายอมรับความเสี่ยงที่จำเป็นต่อการเติบโต การที่เราไปขัดขวางเด็กๆไม่ให้ทำอะไรที่ดูเสี่ยง เช่น การเล่นสเก็ตบอร์ด อาจเป็นการจำกัดการพัฒนาของเขาได้ เด็กๆจำเป็นต้องเรียนรู้ประสบการณ์จริง ล้มจริง เจ็บจริง มีแผลบ้าง เป็นธรรมดา เช่นเดียวกับผู้ใหญ่เหมือนกันครับ บ่อยครั้งที่เรามักเลือกเล่นสิ่งที่ปลอดภัยมากเกินไป เพื่อหลีกเลี่ยงความล้มเหลว หรือความไม่สบายใจ ซึ่งนั่นแหละครับ เป็นการจำกัดการเรียนรู้การเติบโตของเรา การเผชิญหน้ากับความท้าทาย และความกล้าที่จะก้าวออกมาจากเซฟโซนต่างหาก ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่ง และเติบโตขึ้น สิบสอง ลูบหัวแมวเมื่อคุณเจอข้างถนน กฎข้อสุดท้ายนี้เป็นกฎที่เรียบง่ายสุดๆครับ แต่ความหมายลึกซึ้งกินใจ มันเตือนใจให้เราหยุดพักและหาความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตบ้าง แม้ในวันที่โลกเต็มไปด้วยความกังวล แม้ในวันที่ยากลำบาก หรือเรื่องปวดหัวมากมายเต็มหัว ทุกคนล้วนต้องเผชิญกับข้อจำกัดและต้องดิ้นรนกับชีวิตครับ บางครั้งการหาความสุขเล็กๆน้อยๆรอบตัว เช่นการได้เดินไปลูบหัวแมวข้างถนน ก็อาจจะทำให้เรามีความสุข หรือการได้ไปดมดอกไม้สวยๆ หรือแม้กระทั่งกินกาแฟแก้วโปรด ก็อาจทำให้เรามีความสุขได้หยุดพักบ้าง สิ่งเหล่านี้แหละครับ จะช่วยเติมเต็มพลัง ทำให้เราได้พักใจ พักสมอง พักความคิด และจะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้น จงอย่ามองข้ามความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันครับ แล้วชีวิตของคุณก็จะมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการปรับท่าทางของคุณ การดูแลตัวเอง การเลือกคบเพื่อน หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือการจะฝึกฝนให้ลูกมีระเบียบวินัย การจัดระเบียบชีวิต การพูดความจริง การเผชิญหน้ากับความเสี่ยง ทุกอย่างล้วนแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณมีพลังมากขึ้น จะช่วยให้ชีวิตของคุณมีทิศทางและมีความหมาย มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันครับ หวังว่าบทเรียนตรงนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณกล้าที่จะลงมือทำ และไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ลองนำกฎ สิบ ข้อนี้ไปปรับใช้กับชีวิตของคุณ หรือชีวิตการทำงานของคุณ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้ อย่าลืมกดไลค์ช่องของผม fgacademy แล้วเราไปพูดคุยในคลิปต่อไปกันเลย ขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ